โอ้
โอ
ไม่แล้วแบบ
้ย
น้ำแข็งละลายเหมือนเหงื่อเลยอะ
ใช่ใช่เหมือนเหงื่อนักมวยครับ
มีชีวิตมากเลย
โอ้โห มีหลายชิ้นงานที่น่าสนใจมาก รักครับชิ้นงานไหนเป็นชิ้นงานที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ อยากจะให้ยกตัวอย่างสักสามชิ้นงาน
ได้ครับ ก็คือชิ้นงานแรกครับจะเป็นที่เป็นตัวอาหารไทย
ครับ
คืออันเนี้ยผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพราะว่าผมชอบน้ำพริกปลาทูเพราะว่าคุณย่าทำน้ำพริกอร่อยมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคอาหารไทยมันเป็นเรื่องของสำรับ
เอ้ยน่ารัก
สำรับเราจะตีความยังไงให้มันเกิดการรวมตัวของสำรับอันนี้ได้มากขึ้นนะครับผมก็เลยทำเป็นคอนเซปต์ของอาหารในประเทศไทย
เออ
ชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานที่สองที่ผมเริ่มทำกระดาษตัวเล็กนะครับก็เป็นเรื่องนี้ผมสื่อไปถึงของวันวิสาขบูชา
อุ้ย อือหือ
รักครับที่สนใจชิ้นสุดท้ายนะครับพี่ว่านี่ล่าล่าสุดแน่เลย
ไม่ใช่นะครับ เป็นชิ้นแรกสุดเลย ก่อนหน้านี้ผมทำอีกเทคนิคหนึ่งครับ มันจะเป็นเทคนิคงานใหญ่ที่ผมจะทำ
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มทำนี่เริ่มทำ
ผมเพิ่งเริ่มทำเล็กๆเพราะอยากจะให้ตัวเองมีอะไรที่หลากหลายมาก
นี่สวยมาก
กี่กี่เดือนแล้วครับที่เริ่มฝึกทำแบบนี้
ขึ้น เออโควิดครับ เพราะว่าโควิดมันทำให้ผมว่าง ไหนจะมอมปิด ทีนี้ผมก็เลยตีความว่าโควิดเนี่ยมันมีเรื่องของไวรัสที่น่ากลัว ผมใช้สีแดงเป็นสีที่ทำให้ดูน่ากลัว แต่ใช้ที่โล่ โล่ที่มีการกำบังอยู่ แล้วก็คนมันต้องใส่หน้ากาก ผมก็เลยเอาทุกอย่างมายำรวมกันนะครับ
โอ้โห เป็นงานศิลปะที่พวกเรา ไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนนะครับยอดเยี่ยมมากครับรัก อุปกรณ์ทั้งหมดนี้คือใช้ในงานถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้กระดาษเยอะไหมครับวันนั้น
ถ้าเป็นงานตัดอันนี้ที่เป็นชิ้น เอ่อ ที่เป็นตัดเป็นชิ้นนะครับ ใช้ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ชิ้นในการติดประกอบครับ
ครับ นี่คือขั้นตอนคือต้องร่างก่อน
ใช่ครับ ก็คือเราต้องร่างภาพขึ้นมาก่อน
แล้วทำอะไรครับนี้
พอเสร็จแล้วเราจะ เอ่อ ลงคอมครับ
อ่า
ก็คือเราจะสเก็ตลงคอม เพราะว่าเราเวลาเราวาดครับ เราจะวาดแค่ครึ่งเดียว แล้วเราใช้พลิก
อ๋อแล้วก็
เพราะว่าลายไทยเสน่ห์มันคือครึ่งต่อครึ่ง
โอเคให้มันสมมาตรใช่ไหมครับเท่ากัน
ใช่ครับ
อ๋อร่างเสร็จแล้วก็มาวางบนกระดาษขั้นตอนต่อไปคือการตัดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้โอ้โหดูออกเลยว่า เป็นลวดลายของไทยแน่นอน ความยากของโจทย์ที่รายการให้คืออะไรครับ
ความยากคือต้องไปตีความ เพราะว่าเทคนิคของผมเนี่ย เนื่องจากเป็นงานตัดกระดาษก็จริง แต่ผมจะต้องสอดแทรกอะไรบางอย่างที่ให้มันมีเรื่องราว ซึ่งผมก็จะสอดแทรกในเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
อ๋อนี่คือมันมีมีความลึกนะ
ใช่ครับ
มีความลึกมีการรอง
เราก็จะต้องเล็งอะครับเล็งว่าให้ให้ถูกตูดตรงไหน
เออ ชิ้นงานที่รักสร้างสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลารวมๆที่เริ่มจับงานชิ้นนี้ประมาณห้าวันได้ไหมครับ
ใช่ครับประมาณห้าวันครับ
ประมาณห้าวันแต่ว่าหนึ่งวันเต็มนะครับมาสร้างสรรค์เพิ่มเติมแล้วประกอบร่างที่สตูดิโอครับ แล้วชิ้นงานที่รักสร้างสรรค์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับทีมงานครับเชิญครับ
โอ้ใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่แน่แน่
ทีมงานครับขอชมผลงานของรักครับ นี่ครับ
โอ้โฮ
ขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรคูณแปดสิบเซนติเมตรครับ ท่านกรรมการครับเราคงเคยเห็นรูปวาดทศกัณฐ์แต่นี่คือครั้งแรกที่เราเห็นเป็นกระดาษตัดครับรักครับ ซ้อนทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ
ซ้อนอันนี้ใช่ไหมครับจะตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าชั้นครับ
นี่คือยี่สิบกว่าชั้น
ใช่ยี่สิบกว่าชั้นเพราะว่าถ้าสังเกตดูตรงหน้าครับมันก็จะมีมีความที่ที่ดูนูนขึ้นมาแต่มันก็จะมีระยะที่มันดูเข้าไปให้มันรู้สึกเหมือนเป็นหน้าทศกัณฐ์จริงๆ
แต่ที่เราสนใจมากคือเราไม่เคยเห็นอวตารทศกัณฐ์มาในรูปนี้ฮะ
ผมเริ่มเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตตามลำดับนะครับชั้นแรกเนี่ยเป็นอดีตอดีตก็คือสิ่งที่มันผ่านมาทำไมหน้ายักษ์ถึงน่ากลัวแบบนี้ก็เหมือนกับสิ่งที่มันเพิ่งผ่านไปครับทั้งโควิดทั้งมลพิษทางอากาศหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับชั้นที่สองเนี่ยคือปัจจุบันทำไมถึงปัจจุบันเพราะว่าผมใส่กิมมิคเล็กๆบางอย่างคือหน้ากากซึ่งหน้ากากอันนี้ก็เป็นหน้ากากที่มีลักษณะแบบไทยๆเพื่อให้เข้ากับชิ้นงานแล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นเรื่องของอนาคตอนาคตผมเป็นหน้าพระที่มีใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบแจ่มใสนะครับก็สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองที่เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับคือผมอยากทำให้งานชิ้นนี้คนที่ได้เสพได้มองไปเนี่ยรู้ว่างานชิ้นนี้อย่างน้อยต้องเกิดจากปี
ครับ
สองพันยี่สิบเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่โลกมีอะไรแตกต่างมากมายจากปีก่อนๆ
ครับ งานชิ้นนี้รักตั้งชื่อว่า
ยักษ์สยามครับ
ยักษ์สยามครับ รักครับ รักค้นพบ passion ของตัวเองตั้งแต่ยังเล็กตั้งแต่อยู่ป หนึ่ง แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทมีความรักมีความสุขแล้วก็กำหนดอนาคตตัวเองว่าอยากเดินเส้นทางสายศิลปะสำหรับความฝันในวันนี้นะครับไม่มีปัญหาครับนม Dutch Mill Selected ขอมอบงบประมาณให้รักไปบริจาคให้กับมูลนิธิยุวพัฒน์ สี่หมื่น บาทจากนม Dutch Mill Selected ครับ รักครับวันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งที่เราสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองพี่ซุปเชื่อว่ารักภูมิใจในตัวเอง
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับย่ากับป้ากับพ่อพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับความรู้สึกในใจที่เรามีต่อทุกๆคนในครอบครัวที่ดูแลเรามาตั้งแต่อย่างเล็กครับเชิญเลยครับ
ก็รู้สึกอยากขอบคุณทั้งสามท่านนะครับเพราะว่าตั้งแต่เล็กมาเนี่ยผมก็รู้สึกไม่เคยขาดเลยทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของการทำงานครับคือทุกคนเนี่ยสนับสนุนเต็มที่นะครับก็ถ้าไม่มีวันนั้นถ้าไม่มีย่าที่คอยเลี้ยงมาตั้งแต่แปดเดือนเนี่ยชีวิตผมตอนนี้อาจจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้อะครับถ้าตรงนี้ผมอยาก ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ได้ครับขอบคุณมากครับ
อัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับรักครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับที่มารายการครับรักครับขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ยน้ำแข็งละลายเหมือนเหงื่อเลยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนเหงื่อนักมวยครับ
มีชีวิตมากเลย
นี่เหมือนแก้วเจียระไนเหมือนเพชรที่เจียแล้วครับจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเก้าก้อนมารวมตัวกันเป็นชิ้นงานชิ้นนี้
ทีแรกผมเข้ามาทำงานมาเป็นรปภนะครับเป็นยามนะครับ
อ้าว แล้วมันไปอีด้านไหนคะพี่หนุ่ย
แล้วก็ต้องเดินตรวจพื้นที่ตามพื้นที่การจัดงานนะครับ
เออ ครับ
ก็ไปเห็นเชฟประกรณ์กูลแก้วซึ่งเป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งของ Impact
อ่า
อ่าค่ะ
เขาเอางานมาส่งเห็นครั้งแรกก็เฮ้ยเขาเอาน้ำแข็งมาทำงี้ได้ด้วยเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
สายตาพี่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ เฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนจะเข้าบวกน้ำแข็งยังไงไม่รู้นะคะ
เออเออหน้าตาหน้าตาพี่ตกใจจริงๆ
ครับ ครับครับตกใจมากครับ
คือพี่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 รู้สึกว่ามันน่าตกใจตรงไหนกับ
คือไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถทำเป็นรูปแบบต่างๆได้นะครับ
อ่า
อ่า
แกะสลักน้ำแข็งปุ๊บสนใจเลย
ครับ
อ่า
ทีแรกก็ต้องการแค่ว่าอยากเห็นก่อนอยากเห็นแล้วก็อยากหัด
อ่า
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาเราไปทำจริงๆนะครับตอนนั้นนะครับก็เป็นบริษัทเขาก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีวุฒิโดยตรงอะไรขึ้นมาแต่มีความสนใจ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ดูความตั้งใจของผมด้วยแหละครับ
แล้วเคยมีคนเข้ามาดูถูกเราไหม
มีครับก็มีก็ตอนนั้นก็สร้างแรงกดดันพอสมควรนะครับเพราะว่าบางคนเขาเห็นว่าเฮ้ยเรียนก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้
อ่า
แล้วก็เป็นยามมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ทำได้หรือหรือจะไปรอดหรือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้จุกเหมือนกันครับจุกครับ
ครับ
ครับผมก็ค่อยๆพัฒนาทีละนิดนะครับเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเอาง่ายๆอย่างเงี้ยก่อนนะครับก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
ครับผม
อืม
พี่หนุ่ยครับ แล้วพี่หนุ่ยเคยได้ไปแข่งขันอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เคยครับลงแข่งในระดับประเทศ สี่ห้า ครั้งครับได้แชมป์ประเทศไทยสี่สมัยครับ
โอ้
โอ้ คุณพระ
โอ้เคย
นี่เขาไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ
เคยเคยเจอคนที่ที่ดูถูกพี่ไว้ตอนแรกไหม ที่บอกว่าทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วเขาเจอพี่อีกไหม
ครับ ก็ก็เจอครับ
แล้วเขาว่าเขาคุยอะไรพูดอะไรกับพี่
เขาก็ทีแรกเขาไม่เชื่อว่าจะทำได้ตอนนี้เขาก็ไม่เชื่อว่าเคยเป็นยามมาก่อนแล้วครับ
อ๋อ
ดูเหมือนเขาทำง่ายๆ
นี่คือชำนาญมากครับ
พี่หนุ่ยครับปกติผลงานอย่างนี้ชิ้นหนึ่งอะครับเราใช้เวลาแกะสลักเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็บางทีก็แล้วแต่งานเร่งนะครับยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงได้ครับ
อ๋อ
คือโดยปกติครับเวลาแกทำงานเนี่ยเวลาจะไม่ได้เร่งขนาดนี้ครับนี่เราให้เวลาแค่สิบห้านาทีปกติต้องมีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งครับ
ครับ
เพื่อความสวยงาม
ใช่ครับ
เคยทำงานชิ้นหนึ่งที่นานที่สุดเนี่ย เท่าไหร่อะคะ
ถ้าชิ้นงานใหญ่ๆก็สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็มีครับ
อืม
ไอ้แบบไอ้ไอ้ไอ้ชาละวันไกรทองนั่นเท่าไหร่ครับ
โอ้ ห้าหกชั่วโมงก็มีครับ
คือขึ้นขึ้นจากความยากของชิ้นงาน
ครับ
มีแบบเกินวันไหมฮะ
อ๋อ ไม่มีครับ
มันละลาย
น้ำแข็งมันละลายนะ
แต่ถ้าเกิดว่าแกะไม่ทันจริงๆอะไรจริงๆก็สามารถเอาไปแช่ไว้ก่อนครับ
แช่ไว้
แต่ก็ยังไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรค่อยเก็บมาแรงลงรายละเอียดทีหลัง
เห็นอุปกรณ์เยอะขนาดคมขนาดนี้เคยเกิดอุบัติเหตุไหมครับ
เคยครับเคยสิวบาดมือมั่งอะไรมั่งครับ
เกิดจากตัวเองหรือภรรยาฮะ
<laughs> เกิดจากภรรยาเป็นมีดครับ
โอเคครับ
ไม่ใช้สิว
ครับเขา
ภรรยาไม่เคยใช้สิวที่
ไม่เคยใช้ครับ
อ๋อไม่เคย
มีดกับกรรไกรครับ
อันนี้พูดอันนี้พูดเล่นหรือพูดจริง
เวลา
ของจริงครับ
เวลาภรรยาเขาแทงพี่เนี่ย
ครับ
เขาใส่แบบนี้ไหมฮะหรือบิดใช้บิดหรือใช้ใส่เอา
อ๋อเขาแทงตรงๆก่อนแล้วค่อยบิดทีหลังครับ
เดี๋ยวอันนี้เราพูดพูดเล่นยังไม่พี่หนุ่ย
มีมีของจริงนิดหน่อยครับ
ทางคณะกรรมการครับตอนนี้เริ่มลงไปที่รายละเอียดแล้วครับ
เป็น
เฮ้ย
แบบโอ้ยเป็นใบแล้วเป็นใบเป็น
ใบใบอะใบเป็นใบ
ใช่ครับ
ขีดแล้วอะ
แล้วอะเห็นป่ะ
ใบคือโอ้โห
ไปไปแล้ว
สวยจัง
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
เหมือนเพชรอะ
เหมือนเพชรเจรไนจริงๆ
กูเวลาแต่งงานนะกู
โอ
เวลาแต่งงานน่ะ
้ เออเอาของงานพี่เถอะ เป็นรูปหอยทาก
เออเฮ้ย
โอ้โหใบดูรายละเอียดใบดีครับ
โอ้ยใบสวยมากอะไปทำตอนไหนอะ เราก็มองอยู่ตลอดอะ
ตอนที่บอกว่าแทงแล้วบิดนะ
ทำตอนที่เราถามเรื่องบิด
แทงแล้วบิดเนี่ยใบมาครับ
แทงแล้วบิดแทงแล้วบิด
เราเราไม่ได้สังเกตอยากรู้เรื่องชาวบ้าน อุ้ยสวยว่ะ
โอ้โห โอ้นี่มีน้ำครับ
อ๋อนี่คืออะไร
อ๋อนี่ล้างกำลัง
เอาน้ำ
อ๋อล้าง
จะถามอยู่ว่าล้างทำ
อ๋อยิ่งเห็นชัด
เอ่อ
ยังไง
เลย
อุ้ยเห็นเห็นเห็นกุหลาบไหมครับ
เห็นชัดเลยเห็นเห็นเป็นใบเลยครับ
เป็นกลีบแยกออกมาแล้วครับ
โอ้
โอ้มาโอ้มาเป็นชั้น ตอนนี้คือที่ที่ทำลงไปภาพอยู่ในหัวไหมฮะ
อยู่ครับ
คือคือจินตนาการไปเลยใช่ไหมฮะ
จินตนาการไปเลยครับครับ
คือกุหลาบที่เคยทำมาเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นไหมคะหรือว่ามันมีหลายรูปแบบ
มีหลายรูปแบบครับ
สวยเลย
เอาละครับราดน้ำอีกทีนะครับ อุ้ย เหมือนแก้วเจรไนอ่ะ
สวยอ่ะใช่เหมือนแก้วเจรไนจริง
ชื่ออะไรนะ
ชวารอฟสกี้
ชวารอฟสกี้
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับ ด้วยเงื่อนไขเวลาที่จำกัดนะครับดูสิครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับวิจิตรเหลือเกินครับพี่หนุ่ยครับ
กลีบเป็นแบบซ้อนๆน่ะ
เราไปกันที่ Impact เมืองทองธานีครับ ต้นสังกัดของพี่หนุ่ยครับแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่กับเราเป็นอย่างดีนะครับขอบพระคุณมากๆครับน้ำแข็งแต่ละก้อนเนี่ยครับหนักร้อยกว่ากิโลครับ
ห้องนี้อุณหภูมิ
อุณหภูมิคือเท่าไหร่นะครับ
ลบสิบสององศาครับ
โอ้โห
อ๋อนี่เวลาเขาทำ
นี่คือพื้นที่ที่เราทำงานถูกไหมครับ
ใช่ครับห้องทำงานเลยครับ
ขั้นตอนที่ทำอะไรครับ
ต้องต่อน้ำแข็งครับ
อ๋อต่อแล้วครับ อ๋อจริงๆเขาแยกกันแล้วเรานำมาประกบแล้วเขาต่อกันได้
ทำมาเป็นก้อนๆครับ
อ๋อ ต้องใช้น้ำหรือใช้อะไรช่วยไหมครับ
ใช้ใช้น้ำด้วย
ใช้น้ำปุ๊บแล้วเขาจะติดกันเป็นน้ำแข็งอีกที
ครับพอพอน้ำเป็นตัวเชื่อมครับ
แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งก้อนเดียวกัน
ครับ
ตอนนี้ต่อน้ำแข็งไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ย โอ้ย สองเมตรมั้งฮะ
นี่คือแซะใช่ไหมครับ
ครับ
โจทย์เราคือกีฬาไทยนะครับ ทีมงานอีกสองท่านก็คือทีมงานที่ได้แชมป์ถูกไหมครับ
ครับ นี่ครับอาจารย์ผมนะครับ
โอ้นี่คือ
เชฟประกรณ์กุดแก้ว
โอ้นี่คือผู้ที่ให้วิชาของเราให้โอกาสเรา
และอีกท่านหนึ่งก็เชฟสุพจน์ศรีนวลจันทร์ก็คนนี้ครับ
นี่คืออะไรอะครับ
ใช้เป็นเครื่องมือผมเรียกว่า วีบิต นะครับเป็นเครื่องจีหัวเครื่องเจียใบเลื่อย
อ๋อนี่คือกำหนดร่างถูกไหมครับ
ครับ
อืมผมเห็นผมเห็นเหมือนคนนะ
ครับ
นี่คือเป็นชิ้นชิ้นแหละ
ครับตัดเป็นชิ้นๆ
อ๋อตัดเป็นชิ้นเพราะว่าชิ้นเขาใหญ่มากนะครับ ท่านผู้การครับงานศิลปะชิ้นนี้สูง สองจุดเก้า เมตรครับ
โอ้ย
เราจำเป็นจะต้องเลื่อย ออกมาครับเป็นชิ้นย่อยๆแล้วก็จะนำมาประกอบที่สตูดิโอขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการขนย้ายครับ หลังจากแยกชิ้นส่วนแล้วนะครับก็เป็นการขนย้ายครับ ดูไม่ออกครับ
อ๋อขนใส่เป็นรถอย่างนี้มา
เข้าตู้เย็นครับเป็นรถรถขนส่งนะครับที่ควบคุมอุณหภูมิครับ เป็นตู้เก็บความเย็นที่น้ำแข็งไม่ละลายครับ แล้วก็เดินทางออกมาจาก Impact เมืองทองธานีครับ ลงมาที่สตูดิโอของ Super ร้อยครับ
โอ้โลกขับเร็วจัง
โอ้ยรถไม่ติดเลยวันเนี้ย
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับและชิ้นงานศิลปะที่เกิดจากน้ำแข็งขนาดใหญ่เก้าก้อนสูง สองจุดเก้า เมตรวางอยู่ตรงด้านหน้านี้แหละครับ
โอ้
โอ
ไม่แล้วแบบ
้ย
น้ำแข็งละลายเหมือนเหงื่อเลยอะ
ใช่ใช่เหมือนเหงื่อนักมวยครับนี่คือภายใต้โจทย์กีฬาไทย
มีชีวิตมากเลย
ครับ
โห
พี่หนุ่ยนึกถึงอะไรครับ
ก็คนไทยก็ศิลปะมวยไทยก็ดังไปทั่วโลกอยู่แล้วครับก็
ครับ
ครับ
เราก็อยากจะแสดงว่าน้ำแข็งก็ทำเป็นศิลปะมวยไทยเพื่อ ต่อยอดว่าคนไทยก็ สุดยอดในหลายๆเรื่องนะครับ
นี่เหมือนแก้วเจียระไนเหมือนเพชรที่เจียแล้วครับจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆเก้าก้อนมารวมตัวกันเป็นชิ้นงานชิ้นนี้
ครับ
รู้สึกยังไงกับงานชิ้นนี้ครับพี่หนุ่ย
ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับมันภูมิใจครับ
ลองไปดูใกล้ๆนะครับท่านกรรมการครับผมไม่กล้าเดินแรง
ครับ อันน้ำแข็งต่อครับมันต้อง
โอ้โห โอ้โห อือหือ เออมุมนี้กับมุมที่ผมยืนก็ให้องศาการมองที่ต่างกันนะครับ โอ้โห วิจิตรบรรจงมากครับส่วนไหนยากสุดครับ
การการต่อน้ำแข็งด้วยแล้วก็ต้องคำนวณให้เขารับน้ำหนักได้นะครับ
ครับ
ถ้ารับน้ำหนักเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปครับ
โอ้โหนี่คือ ด้านหลังก็ โอ้โหพลิ้วพลิ้วของตัวกางเกงครับมีรอยพลิ้วรอยริ้วที่แบบว่าโอ้โหสวยงามมากนี่คือท่าฤาษีบทยาใช่ไหมครับ
โอ้โหสวยงาม
ครับ
คือยืนบนเข่าคู่ต่อสู้แล้วก็หน้าขาคู่ต่อสู้แล้วก็ศอกลงไปนะครับโอ้โหสวยงามมาก
โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไร
เป็นมัดกล้ามเนื้อเป็นพลิ้วกางเกง
ไอ้ตรงมือไอ้ตรง
น้ำแข็งก้อนนี้อาจจะอยู่ไม่นานครับแต่ความทรงจำตรงนี้ครับจะอยู่กับเราตลอดไปจากการสร้างสรรค์ของพี่หนุ่ยเชฟประกรณ์และเชฟสุพจน์ครับ ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือภาพเบื้องหลังการประกอบชิ้นน้ำแข็งแกะสลัก เพื่อสร้างสรรค์เป็นผลงานนักมวยไทย ที่มีความสูงถึง สองจุดเก้า เมตร แต่ละชิ้นมีลวดลายและความละเอียดอย่างมาก ทุกรอยต่อถูกเชื่อมด้วยเกล็ดน้ำแข็งทีละชิ้นจนสมบูรณ์ ก่อนที่จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้ง จนได้เป็นผลงานแกะสลักน้ำแข็งรูปนักมวยไทยสุดอลังการ ผลงานของพี่หนุ่ย เชฟปกรณ์และเชฟสุพจน์ครับ
เรื่องราวความสามารถของพี่และเรื่องราวความฝันของพี่ไปยังผลิตภัณฑ์คอลเกตเขาดีใจมากครับและอยากมอบความฝันให้พี่เกิดรอยยิ้มในชีวิตนะครับทางผลิตภัณฑ์คอลเกตมีงบประมาณเพื่อมอบให้กับพี่หนุ่ยไปมอบให้กับลูกสาวในการเปิดร้านกาแฟ
ครับ
สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ และยังมีงบประมาณเสริมด้วยครับมอบให้กับพี่เป็นทุนสนับสนุนในการแข่งขันอีก
ครับ
สองหมื่น บาทรวมวันนี้นะครับมอบให้กับพี่หนุ่ยจากผลิตภัณฑ์คอลเกต สี่หมื่น บาทครับ โอ้นี่คือลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ส่วนที่ทำเสร็จไปแล้วก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม
ต้องเก็บอีกครับ
เรามีภาพเริ่มต้นและตลอดเวลา ห้า วันในการสร้างสรรค์ผลงานครับ ทีมงานครับขอภาพครับ นี่คือวันแรกนะครับเราเริ่มทำงานเวลาสามทุ่มครับ
โอ้
นี่คือรถอะไรนะครับ
รถบรรทุกทรายหกล้อ
รถบรรทุกทรายหกล้อมาทั้งหมดกี่คันนะครับ
สามคันครับ
สามคันนะครับ
โหคุมเองด้วย <laughs>
อ๋อทรายลงไปอย่างนี้เลย
วันแรกนี่คือเททรายครับ
อันนี้เททรายมากองไว้ก่อน
นี่กำหนดตำแหน่งด้วยใช่ไหมครับ
เพราะเราจะต้องวางบล็อกไม้ลงตรงจุดที่เรายืนกันอยู่
นี่ทีมงานนะครับ
ครับผม
ทีมงานมาช่วยอีกสี่คนรวมเป็นห้าครับ ทรายของเรามีความพิเศษยังไงครับ
คือความพิเศษของทรายเนี่ยคือเป็นการก่อตัวของทรายให้เป็นก้อนได้ดี
ครับ นี่นี่คือต่อต่อบล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อบล็อกแล้วตักทรายใช้ไมโครตักทรายใส่บล็อก
ครับ
นะครับ แล้วเครื่องตัวที่เขาจับอยู่นั่นคือเครื่อง dapper สำหรับอัดแน่น
โอ้ ที่มันกระแทกป่ะครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
นี่คือเราเราใส่ทรายไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ครึ่งครึ่งหนึ่งของบล็อกหกสิบความสูงของบล็อกมันจะแค่หกสิบเซน
ครับ คืออัดแน่นทีนึงแล้วใส่ทรายใหม่
ใช่ครับ
อัดแน่นอีกนะครับ
อ๋อแล้วก็มีบล็อกอีก
ครับ
แล้วก่อก่อบล็อกขึ้นไปข้างบนอีก
ครับผม
คือเรานึกภาพนี้แล้วใช่ไหมครับว่าทรงจะเป็นยังไง
ใช่เราต้องมองงาน รู้แล้วว่าจะควรจะขึ้นบล็อกแบบไหน
ครับ
เนี่ยครับความอัดแน่นของทรายต้องอัดให้แน่น
โอ้นี่กระแทกกระแทกไปเรื่อยๆนะครับ กดให้ทรายแน่นที่สุดนะครับ
ต้องแน่นที่สุด
เราก็เติมทรายไปอีกนะครับ
ใช่ครับต้องเติมเข้าไป
นี่คือภารกิจวันแรกนะครับ
ครับผม จบ
จบงานตีสี่ครับใช้เวลาไปเจ็ดชั่วโมง นี่คือวันแรก
ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนี่แค่เตรียม
นี่คือการกำหนดรูปทรงของทราย
กำหนดรูปทรงของทรายครับ
อัดบล็อกให้แน่นที่สุด
ถูกต้องครับ
ครับ
โอ้โห ไปชมต่อวันที่สองครับ วันที่สองครับ เริ่มแกะงานชั้นบนนะครับนี่คือแกะด้วยปั้นด้วยนะครับ
ถูกครับ นี่เราเริ่มแซะแล้ว
นี่คือแซะแซะ
อ๋อเริ่มจากชั้นบนก่อน
เริ่มแซะแล้วครับ
โอ้แต่ว่าเรามีคนทำสี่ห้าคนเรากำหนดบทบาทหน้าที่ใช่ไหมครับใครทำอะไร
ใช่เราต้องแบ่งหน้าที่กันทำงานครับ
ครับ โอ้โห
แล้วแล้วแล้วการสเกลอะคะเราแบ่งสเกลกันยังไงว่าใครทำตรงไหนยังไงอะ
คือตรงนี้เราจะมีคนขีดแบ่งงานการขีดสเกลของโครงสร้างของงานก่อน
อ๋อค่ะ
พอเราเปิดบล็อกออกมาเรามองเห็นแล้วว่ารูปงานจะขึ้นอย่างแบบไหน
อ๋อค่ะ
วันที่สองครับ
ทุ่มหนึ่งสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงครับ
โอ้
ท่านกรรมการครับคือเสร็จทุ่มหนึ่งนั้นหมายความว่าทำตรงนี้ครับแล้วมันมันไม่มีแอร์ครับ
อ่า
ครับ
ร้อนมากครับ นี่คืองานส่วนชั้นบน
ครับผม
วันที่สามต่อเลยครับ นี่เห็นช้างไปส่วนบนนะครับ
ครับเริ่มเห็นเป็นรูปร่างช้าง
ก็เปิดบล็อกขึ้นมาครับแล้วไปต่อครับ คนที่แกะหน้าเนี่ยครับเป็นคนคนเดียวไหมครับหรือว่าสามคน
คนเดียวครับ
คือคนที่ทำหน้าคนนี้คนนี้ชำนาญด้านนี้
ครับต้องต้องถ้าเราไปแกะสองคนสามคนน่าจะแตกต่างกันไม่เหมือนกัน
อ๋อ หมายความว่าหน้าของนักเตะสามคนเนี่ยครับ
คนแกะคนเดียวครับ
คนแกะคนเดียวทำทั้งสามคนนะครับ
อืม
อ๋อเสร็จหน้าคนเดียวก่อน
ได้อีก ชั้นหนึ่ง
วันที่สามนี่เก้าชั่วโมง
เก้าชั่วโมง
ต่อเนื่องครับวันที่สี่ครับ เริ่มงานเจ็ดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเลย
นี่เป็นส่วนส่วน
นี่ครับอันนี้ของ นิชิโนะ
หน้าเจ
นี่คือมองไปแกะไปนะครับ
ครับต้องมองภาพ
นี่ครับชัดมากครับเจครับ
โหแต่เจเหมือนมากเลย
เจชัดมากครับ วันที่สี่ครับ วันที่สี่นี่ใช้เวลาสิบสองชั่วโมงครับ วันสุดท้ายครับวันที่ห้าครับ วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้คือเราต้องเก็บรายละเอียดลายไทย ด้านหน้าแล้ว
ครับ
เพื่อจะปิดงานให้ลง ให้จบงานให้ได้ครับ
โอ้นี่คือลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ส่วนที่ทำเสร็จไปแล้วก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม
ต้องเก็บอีกครับ
โอ้นี่ลงรายละเอียดลายไทยครับ ตรงส่วนฐานนะครับ
อืม
ห้าวันครับใช้เวลาทั้งสิ้นห้าสิบชั่วโมง
อืม
นี่คือ ทีมช้างศึกของเราครับ มีโค้ชนิชิโนะและตัวแทนสองคนครับเจชนาทิพย์กับอุ้มธีรทร
<chuckles>
โอ้โหภูมิใจนะ
ครับ
รู้สึกภูมิใจมากช้างศึกไทยจากการสร้างสรรค์ของคนไทยครับพี่เรียนครับโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ